สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้เล่นมา ได้เจอโปรครับผม ไอ้ที่หนึ่งเงินคือโปรนะครับ ผมจะถามมันให้ดู นะครับ ไอ้หลับและกรุงโปรใช่ไหม โปรอะไรวะ <laughs> ไอ้เหี้ยโปงเหลือกี่ชั่วโมง นั่นรู้มากไอ้เหี้ย โปรชัดๆครับ ดู โปรหลับ มงโปใช่ไหมหลับแล้วกู ตัวหลักชื่ออะไร โอ้ยโปครับ <laughs> นี่ครับ ไอ้หลับแล้วกูนะครับโปนะครับผม ID 4538979นะครับ แคน เวลคัมหัวหน้าแคนด้วยยังโปรครับผม ดูต่อ ตอนนี้ผมจะกากๆแล้วจะโดนแม่งเล่นโปร ดูมันนะครับเดี๋ยวดูมัน เปิดโปรละเปิดโปรละ โอ้โหกระเดิบ มันบุกบีแล้ว มันยอมรับด้วยครับว่ามันโปรนะครับผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะ GM แบนแม่งดิ ไม่ไหวนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ